ให้เสียงภาษาไทยโดยก่อนเกษียณ นี่คือลิปโป้ชายผู้หำใหญ่ที่สุด ในปฐพีนี้ มิมีผู้ใดอาจเทียบได้แม้แต่โกเลมสีฟ้านี้ ถึงโกเลมนี้จะไม่มีหำแต่เขาก็มิอาจเทียบของลิปโป้ได้ ผู้ใดที่เห็นลิปโป้ต้องหนีกระเจิงยังไม่คิดชีวิต เช่นลาบาบูข้างผู้หำน้อย และอีเด็กอีชาเวน ก็หนียังไม่คิดชีวิต แต่ถ้ามีผู้ใดมาลบหลู่ ลิปโป้จะไม่ไว้ชีวิต เหมือนเจ้าแลดนิโกนี่ ถึงนิโกผู้นี้จะมีคำล่ำลือว่าขนาดได้ท่อแขน แน่นอน ลิปโป้ ไม่สน แต่แล้วเกิดเหตุการณ์เวรตะไลเกิดขึ้นไบค์แม่งไล่สมองและไปบวกเอเลน1-1โดยที่ไม่รอลิปโป้ เชี่ยจริงๆ แต่ไม่เป็นไร ลิปโป้เป็นคนที่มีจิตใจดีและสุนทานและชอบให้ทานแต่พวกโง่ ลิปโป้ได้เดินทางมาเสียเวลาอันมีค่า มาเคลียร์ wave creep ให้ไบค์แต่ดูสิ่งที่มันทำสิ ดูมันแทนที่มันจะกลับมาเลนมันแต่มันเสือกลงไปเลนมังกรลงไปหาเตียงเหรอ แล้วเหตุการณ์ที่แม่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเอเลนแม่งลุยป้อม เรียบร้อยบึ้มป้อมแตกชิบหาย คิดดูว่ามันสุดขนาดไหนขนาดโทโร่ยังบ่นว่า off มาทำไม ก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกันว่ามันมาทำห่าอะไร รวยจริงรวยจริง offlane รวยจริง โอเคเรานอกเรื่องกันมาพอแล้วถึงเวลาที่เราต้องเอาจริง ขอเล็ง จะไปไหน สวยแบบนี้ถึงจะไม่ได้คิวก็เถอะนะ พอกันทีกูบ้าเลือดแล้วจะไปไหนสจวต จะไปไหนโอ้ยให้มันแรงๆหน่อยคิดซี่ โอ้ยแมงกระบี้เอ้ย มากูไม่ไหวแล้วกูหัวร้อนแล้วบวกแม่งมั่วหมดแล้ว เล่นดีๆกันไม่ชอบมาตามมาไบรท์อย่าเปิดให้ปึ๊บปึ๊บ โดด3-4 ทีนี่ double kill ไปลาดกันเห็นไม่มีใครว่าอะไรหรอก มาจังหวะนี้แหละมันต้องตี Dark Slayer ตามมา ตามมาเลยโทโร่ไบ แสดงถึงความมีน้ำใจหน่อยเถอะ โอเคไปไหว้แหละมาช่วยกันตีหน่อย damage ก็ยิ่งไม่มีอยู่โหยมึงก็ไปตี creep อีกโอ้โหสมองคิดอะไร โอ้ย เอ้ยปวดหัวละเหลือนิดเดียวจริงไบ ก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่กดโอ้ มามันได้เวลาออกรบแล้วตามข้ามาจะไปไหน อีชาอีชาจะไปไหนโป๊กโป๊กนี่ตบหัวกระจุยตามด้วยลำปูคลั่ง ว้าวมันต้องอย่างนี้สิทีมถึงจะชนะ เอาเฮ้ย offlane ทำไมไม่เคลียร์เลนไปบวกกันอย่าเพิ่งบวกโอ้ยตายกูเรียกหาอะไรไม่ได้แหละ ถ้ากูไปบวกป้อมก็แตกกระจุยถ้ากูไม่ไปบวกโอ้ยปวดหัวนั่นไงพูดไม่ทันขับคันโอ้ยตายละทีนี้ โอ้ยโอ้ยปวดหัวกูร้อนเหลือเกินกูร้อนกูร้อน มันไม่มีทางเลือกแล้วจะอะไรก็มาจะหมูจะหมัดจะมวยจะแมวอะไรก็มาเลย มาสู่ชีวิตกูละโอ้โหโดนไปทีเกือบครึ่งข้อโอ้ไม่ไหวโอ้ย ปล่อยแตกแล้วไม่ไหวจริงๆอย่าเพิ่งยอมแพ้กันสิเฮ้ย พวกมึงเคยดูหนังเรื่องบางระจันไหมฮะ มีนิดเดียวอ่ะแต่สู้ตายอ่ะสุดท้ายมันก็แพ้อยู่ดีแหละดูทำหาอะไร โอเคถือว่าโชคยังดีนะที่แตกสองป้อมแต่ในอนาคตกูคิดว่าแตกแน่ๆป้อมนี้โอ้ยกูว่าแล้วจะบวกกันอะไรนักหนา รู้จักคำว่าเคลียร์เลนกันไหมวะร้อนแล้ว อย่าเพิ่งบวกกันได้ไหมเคลียร์เลนกันก่อน โอ้ย โอ้ยถอยได้ก็ถอยโอ้ยโอ้โหยังเข้าไปอีกมากกูยังไงล่ะ โอ้ยกูร้อนเลยจังหวะนี้ โอ้ยโดนกันเละทั่วหน้าฮะ มันก็ไม่ดูสภาพทีมเลยเข้าไปบวกมั่วๆแบบนั้น โอ้ย เดี๋ยวไบร์ทไม่นายไม่ทำอย่างที่เราคิดใช่ไหมนายจะไม่เสียตัวเองเพื่อพลิกเกมหรอกนะ มาอยู่ช่วยกันเคลียร์เลนก่อนแม่งเอ้ย ลิปโป้ได้แต่ยืนรอความตายที่อยู่ตรงหน้าเขา ในหัวเขานั้นไม่มีคำว่าหนี ลิปโป้ได้เตรียมใจทุกอย่างทุกสิ่ง เพื่อจะพลีชีพในครานี้เพื่อยื้อเวลา แม่งเอ้ยโดนไปข้อเดียวก็ตายห่าแล้วตายแม่งจบเกมไปเถอะให้มันจบ ตีป้อมมันแตกไปเลยชิบหาย เวรเลย และแล้วเคหสถานของลิปโป้นั้นก็แตกสลายลงพร้อมกับตำนานลิปโป้เทพเจ้าแห่งสงคราม